เผ็ดแล้วจ้ะ กินไปแล้ว วันนี้ได้ไส้กรอกอิสาน กับผักสวนเราเองนะจ๊ะ ผักสวนเราแบบต้นไม่ใหญ่ไม่โต แต่ก็กรอบอร่อย ผักเคลใบใหญ่มาก อันนี้เราหักครึ่งไปแล้ว เคลอร่อยมาก เคลอร่อยมาก พริกนิดเดียว ไส้กรอก เคล คอส ฟินเล่ กรอบๆ ขิง อร่อย แซ่บ อ่ะ ผักเคลเรามันจะแบบไม่ไหม้แบบนี้ทุกคน เสียดาย แต่กินได้อยู่อะ อร่อย ฟิน กรอบมาก มีความสุข กินของอร่อยมีความสุข ผักก็แบบ ปลูกเองกินเอง ไม่ค่อยกินก้าน กินแต่ใบ แซ่บ